ไปเฮโช ตื่นแต่เช้า <laughs> สิไปใช้มื้อนี่
ไปหาเห็ด
เออไปหาเห็ด ว้ายมาตื่นแต่เลิกแท้อันนี้เห็ดปันอยู่บ้านเฮาแท้ อยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้ ใส่เกิบก่อน ใส่เกิบใส่รองเท้าก่อน ไปแล้วเจ้าฮะ
ไปแล้ว
แท้คอยถือหยัง
ถือกระตานี่กระตานะ
ถือกระตา ตานี่บ่
เออ
กระตาพลาสติกนี่ เออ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  เดี๋ยวใส่เกิบก่อนใส่เกิบก่อน เกิบใส่รองเท้าก่อนขึ้นภูมันบ่ได้อะไร บ่ได้ ธรรมดาได้ขึ้นภูเขา ใส่เกิบใส่รองเท้าก่อนพี่น้องเอ้ย เพื่อจะไปขึ้นภู พื้นไผ่เขาเด้ ปิดเด้อห้องเขาหลอกแล้ว โดย ปิดพื้นปิดไฟ ก่อนจะออกจากบ้านจากช่อง มื้อนี้ไปไกลเลยมื้อนี้ เอาปิดไฟแล้วไปใช้มื้อนี้ยายโชฮอดใช้ เอาจังหวัดนี่ก็ ราชบุรีบ้านโป่ง
แม่นว่า ไปหลายเถื่อไปจื้อแล้ว
ไป ไปนำกันพี่น้อง เอายายโช ใช้พอไรเด้
เวลายังบ่ทันมา
สมอนเด้
สมอนทันมา
อีกสองคนบ่ จะไปใช้คือตื่นแต่เด็กแต่เช้าแท้
ไปเก็บเห็ด
ไปเก็บเห็ด
เขาจะไปเก็บเห็ดจากแสนเลย
ตื่นแต่เช้ามืดแล้วเนาะ เช้ามืดของวันเสาร์ วันที่สิบห้าพฤศจิกายน สองห้าหกแปด ตื่นแต่เช้าตู่ จะไปหาเก็บเห็ด ให้ของเจ้า เจ้าบ่จัดขึ้นบ่บ่ขึ้นรถจังจัดบ่ เอ้ยรอบปิดประตูบ่ โอ้ คนขับรถปิดประตูให้
กับแม่นแนวมันอยู่เลย
เออ
หาเห็ดได้มื้อนี้
บ่มีเด็กรถเนาะ ต้องคนขับรถไป กำลังฮอดสามแยกบางบอน ถนนเอกชัยพี่น้อง จะไปหาเก็บเห็ดแต่เช้าๆเลย ออกตีสามพี่น้อง ปลายทางบ้านโป่งราชบุรี ไปพี่น้องไปรับกัน ไปทางบางแคพี่น้อง เพชรเกษมบางแค ตอนนี้ก็แวะพักปั๊ม ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ ไปหาพอไล่ก่อนเข้าห้องน้ำก่อน พอไล่สูบยา อยู่หลังห้องน้ำพอแล้วพี่น้อง เดินไปห้องน้ำก่อนพี่น้อง พักปั๊ม แวะพักปั๊มก่อนจะไปเก็บเห็ดพี่น้อง ไปไปห้องน้ำลงกัน ห้องน้ำ ห้องน้ำผู้ชายต้องมาทางนี้ ว้าตะ ห้องน้ำหรูหราเลย ห้องน้ำจะแม่นสะอาดสะอ้าง ห้องน้ำหรูหรามาก ห้องน้ำประเทศไทย บรรยากาศยามเช้าๆ บอกกินข้าวบ่พ่อ
กินก็สิเข้าเซเว่น
กินข้าวก่อนทักตีสี่เนาะ บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง แวะปั๊มน้ำมัน ก่อนจะไปเก็บเห็ด ห้องน้ำปั๊มน้ำมันก็ หรูหราพี่น้อง สะอาดสะอ้างห้องน้ำประเทศไทย บรรยากาศ สวยงามตอนตีสี่ ไปยายชุ หาซื้อแนวกินเข้าเซเว่นบ่
เขาชีวิตแล้ว
เข้าเซเว่น
ชื่อยัง
ไผอันน่ะคนเฮาบ่บ่แม่น
หอย
<laughs> เด็กปั๊มบ่
จักโมงเลย
ตีสี่
สี่ก็
เออ ไปเข้าเซเว่น
โอ้มาก
คาราบาวให้กวดหนึ่งเด้อยายชุ เข้าเซเว่นเขาจะคาราบาวขวดหนึ่ง เข้าเซเว่นนะแม่ ยายตูนเข้าเซเว่น
เขาบอกไปข่อยหนาว
หนาว
เอาคือสิหนาวบรรยากาศดีบ่
โอ้ย
<laughs> เห็นคือหนาวเด้อเจ้านี่
อ่ะข่อยหนาวอีหลี
แฮงสบายตัวอากาศเย็น มันเปลี่ยนมาจากอากาศในกรุงเทพมันบ่เคยหนาว บัดพอมาอันต่างจังหวัดพะหนาว บอกว่าไปเบิ่งยายชูเข้าเซเว่นก่อน ว่าสิได้หยังกินแน่พี่น้อง ตามยายชูมา พักที่ปั๊ม แบบผักปั๊ม สิกินข้าวบ่น่ะ ตื่นเด้อก็กินเด้อบ่
บ่กินข้าวเลยบ่
ข้อยยังบ่ได้กินได้ข้อย
ตั้งอยาก
เออท่านอยากผู้ใดกินปลาเฮ็ดผู้ใดจังสิกินได้
อย่ามาไวเด้อหามาไว
ข้าวปลาเฮ็ดผู้ใดจังสิกิน
มาไวนะให้เขาโชเฟอร์
ถ้าอยากกินข้าวก็กินยายชู ข้อยบ่กินได้ มันเด้อโพด ยังตีสี่อยู่
แล้วตูดมันยังหนาวอยู่เว้ย
หนาว
สตูลแล้วหนาวอะหั่น
เขาเนี่ยเองเย็นครับ
ไม่ไหวแล้ว
สตูลหนังหนาว
เจ้าก็บอกให้มันปิดแอร์เลย
ปลุกเมียจะหนาว
ปิดแอร์หายใจออกว่าจะ
<laughs>
หนาวเลยเหรอ
ให้มันสโลว์ข้างของกูนะ
มาถึกมาถึกอากาศแต่ต่างจังหวัดแห่งหนาวแล้วเนาะ
อ่ะ
พอไล่บ่เห็นสิหนาวเด้มัดหัวแห่งอุ่นนะเด้อพ่อเนาะ
พอมันใส่แจ็คเก็ตสั้นนี่มันจะพูดบ่ไหวลงมัน
บ่ได้หนาวบ่พ่อใส่เสื้อแขนสั้นน่ะ
บ่
เออ <laughs> ทนทนแดดทนฝนทนหนาวได้แหละเจ้า
ว่ามันหนังเหี่ยวแล้ว
เออ
จะซื้อยังพอขึ้นละใหญ่
เอามีน้ำสองขวดกับคาราบาว กับขนมปังคนตัวข่อย
จะบอกว่ากินโอตินห่อนกลัวปั๊บ
แวะพักปั๊ม แวะพัก ปั๊ม เขาเซวอกเซเว่น กินข้าวบ่ กินแล้วข้อยบ่ทันได้กินได้
อืมกินขยะจังเลย
แล้วก็ตีสี่กินข้าวแล้ว สมอนคือบ่กินนะเพิ่น
เดียวกันพอ
บ่ท่านอยาก กินกับหยังยายสุเจ้า
มันก็ตื่นใจค่ะ
แม่มัน
เจ้าบ่ได้บ่อันสิ้นแห้งเจ้าบ่ได้มาบ่
ได้มากินแทนก็ได้
ถ้าอยาก ถ้าอยากถ้าได้กิน ว่าตำแจ่วเพชรแล้วอยากจำสิ นั่นแหละกัดเอาครับบ่จะจำตำแจ่ว
เรื่องมันดี
บรรยากาศน้ำเจ้าเช้าเนาะ ออกออกมานี่คือจังหวัดเย็นเย็นได้ ออกมาต่างจังหวัดนี่เนาะ เย็นดี อากาศเย็นครับ กินข้าวกินข้าว แล้วแนวกินจะโชว์ฮะ
เอาเลย
แก้ว เพราะว่า เลิกงานไปได้เหตุไว้โลด
เอาไปไปอ่ะ
ได้มากล้วยจักหน่อยไปเซเว่นบ่มากล้วยก็ได้
บอกแล้ว กล้วยมันจะบาดบอก
มาใช้มาแต่บ้านบ้านเฮาผม บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้อง อากาศอยู่ทั้งต่างจังหวัดก็เย็นดี
หนาวเลย
หนาวเนาะ ไปแล้วบ่ ไปขึ้นรถใช้ชิมไฟชิมมาปิดผ้าท้ายให้เลย โอ้คนขับรถ คนขับรถคือดีแถวว่าบ่ดิเหรอ โอ้ปิดผ้าท้ายให้อีก ก็ก็ค่อยๆขึ้นก่อน
เย็นเจี๊ยบเลย
คือรถใจดีนี่
เออ
พอดีลองหมดว่า
หนาว
แรง
เมียมานำมันก็ดีแล้วเนาะ
เออ
เมียมามานำเลยกุ้ย
แล้วเขาก็ลงมา
เออ
ไปไปไป ก้มหน้าก้มหน้าสังคมก้มหน้าแต่ละคนนะเครื่องไฟเครื่องมันตะมอนเบิ่งนะแม่ เจ้าเสือไว้เห็นหยัง เบิ่งเบิ่งสื่อสารเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งข่าวเบิ่งหยังเขาให้เบิ่งไหม โทรศัพท์เขาให้มาใช้ให้มาเบิ่ง
เบิ่ง เป็นวินแล้วมันขี่รถ
ไปถอยถอย
ตรงนี้น้ำหมอกแห้งๆเลย
เออหนาวเย็นได้
น้ำหมอกมันลง
เย็นแห้งเลย บรรยากาศเย็นเย็น โอ้ยมีแห้งเดี๋ยวมาอยู่ทั้งต่างจังหวัดไปสิ อากาศเย็นดี
หมู่บ้านเนาะ
อืม จะว่าได้แต่ตัวเลข
ลงทุนมีการชีพ
โอ้บริตัวเลขแล้วเงินที่นี่ก็พ้นออกสามร้อยเลย
เออเราไปกดได้กิน สามร้อย
เงินค่าแรงก็ว่าได้กด
ไปเลย ออกจากปั๊มแล้ว ออกจากปั๊มจะมุ่งหน้าไปที่ ป่าหาเห็ด
ไปเลย
ราชบุรี
เอาคนพ่อ
ไปเลย บรรยากาศดีเลย บรรยากาศดีเลย นั่งอยู่หลังรถ มาถึงแล้วพี่น้อง ป่าก่อนจะเข้าหาเห็ด
เออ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 เดี๋ยวเบิ่งก่อนคันมันได้เขาเนื้อเต็มตาแล้วก็สิเมื่อ
ภูเขา ราชบุรีบ้านโป่ง
ตะเวนมันขึ้นทางไหนทางนี้เลยเนาะ
ครับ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 
อันนี้เห็นเดือนก่อน
เดือนก่อนจะเห็น
เห็นเดือน
อ๋อ
ตะเวน
ก่อนเดือนตะเวน
อ่ะ
เออเดือน
เดือนยืนอยู่นี่เลย
ยังบ่แจ้งยังบ่แจ้งรอให้มันแจ้งก่อนจะเข้าป่า
โคตรบ่ได้ดอกคือถืออยู่ของกู
หาเห็ด
กูเปิดแฟลชนะ
มืดไฟขึ้น
เปิดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็น
มันก็เริ่มแจ้งแล้วนี่แหละนี่เริ่มเห็นกันแล้วแหละ
ไปน้ำกันนี่ไปกับ
โอ้ยมันก็เห็นล่ะซ้ำนี่
นี่ไปกับคุณแม่นี่ไปกับแม่
อ่า
โอ้ยตะเวนเริ่มมืด
ตองแม่แตงนี่ไปน้ำกันบ่ต้องแยกกันได้บัดนี้ เฮาเดี๋ยวทันเลย
อันนี้ก็เป็นป่าอ้อยบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องมาถึงป่าแล้ว
หาหน่อไม้ยังเขา เต็มที่นะมัน
จะเข้าป่าแล้วพี่น้อง
คอมอนข่อย
ป่าหาเห็ด
คอมอนข่อยเต็มที่แล้วมื้อนี้
น้ำกินเท่าได้เฮ้ย
เออไม่สงพายนี่เขาเอาเนี่ย
เอาพี่น้องมาถึงนี่ก็จะได้ขอจบคลิปไปก่อน
ไปเด้อไปเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นำพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ยังมืดอยู่ยังมืดอยู่แต่ว่าพักกันเข้าป่าก่อนหาเห็ด